ผ้าไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น บรรพบุรุษสร้างสรรค์เป็นลายเส้น ถักทอ ถ่ายทอด แสดงเอกลักษณ์ความดีงาม คุณค่า และด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ้าไทยได้รับการยอมรับ ยกย่อง สู่สายตาสังคมประชาคมโลกอย่างน่าภาคภูมิใจ สมควรอย่างยิ่ง ที่คนไทยจะต้องรักษา พัฒนาต่อยอดผ้าไทย ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยคณะกรรมการพัฒนาลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ มีมติเห็นชอบ ให้ลายดอกประดู่ศรีอุตรดิตถ์ เป็นลายผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งดอกประดู่เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ รายละเอียดของลายดอกประดู่ศรีอุตรดิตถ์ ประกอบด้วย ลายหงส์ของชาติพันธุ์ไทยยวน ลายขอสองจากแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำน่าน และแม่น้ำปาด ลายข้าวพันก้อน จากประเพณีแห่ข้าวพันก้อน ลายดอกประดู่ วันนี้ อบจ.ออนทัวร์ จะพาทุกท่านไปชมการทอผ้า ลายดอกประดู่ศรีอุตรดิตถ์ กันที่ร้านนกเล็ก ผ้าทอพื้นเมือง ที่ตำบลชัยจุมพล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ
ของเราเนี่ยมันไม่ได้ทอคนเดียวทั้งผืน ของเรามันทอแยก ฉะนั้นน่ะเราทอพร้อมกันได้เลย แล้วก็จะเป็นเอว เป็นตัว เป็นตีนได้เลย แล้วก็ค่อยเอามาประกอบกัน แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าในสมัยอดีตเนี่ย คนเดียวทอทั้งผืนเลย แล้วก็ส่งทั้งผืน เพราะว่าตอนเมื่อก่อนเราไม่ได้ทอขาย เราไม่ได้ทอจำหน่าย ชาติพันธุ์ไทยยวนที่อพยพจากเชียงแสนมาอยู่ที่นี่เนี่ย เขาทอใส่กันเอง ฉะนั้นเนี่ยผ้าลับแลก็จะเหมือนทางผ้าเชียงแสน แม่แจ่ม เมืองรองของแพร่ แม้กระทั่งน้ำอ่าง ท่าปลาที่เป็นชาติพันธุ์เดียวกัน อันนี้เนี่ยผ้าจะเหมือนกันหมด แล้วลายผ้าก็จะเหมือนกัน แต่ว่าเรียกต่างกัน ส่วนในปัจจุบันเนี่ยเราทอไว้จำหน่ายโดยส่วนใหญ่ ก็จะหลากหลายมากขึ้น มีลายหลากหลายมากขึ้น มีสีหลากหลายมากขึ้น วัสดุที่เอามาทำเนี่ยก็จะหลากหลายมากขึ้นเช่นกัน เราไม่ได้ใช้แค่ไหมหรือว่าเป็นฝ้ายฝ้ายแท้เหมือนเมื่อก่อนแต่เนี้ยเราใช้ฝ้ายจากโรงงานซึ่งลดค่าใช้จ่ายแล้วหนึ่ง แล้วก็สีไม่ตกไม่หดก็จะง่ายสะดวกมากขึ้นค่ะ
ตรงนี้ในส่วนนี้เขาเรียกว่าตีนจกเหรอคะ
ตีนจกค่ะตีนจกเป็นตีนซิ่น
ตรงนี้เรียกว่าตีนจกแล้วก็เอามาต่อกับเรียกว่าเป็นตัว อันนี้เป็นลายอะไรคะ
ค่ะตัวซิ่น อันนี้ลายมุกค่ะ ลายมุกหรือว่าคนไทยส่วนใหญ่เรียกว่าลายลูกแก้ว
เป็นลักษณะเด่นของอำเภอลับแลเลยคือลายมุก
ใช่ค่ะ ก็จะมีเอวซิ่น เอวซิ่นส่วนใหญ่จะเป็นเอวขาวเอวแดง ซึ่งเขามีความเชื่อว่ามันจะเป็นการต่ออายุของผู้สวมใส่ แล้วในลายผ้าตีนจก เขาก็จะมีลายแอบแฝง อ่ะ อันนี้เป็นลายประดู่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายหงส์ ลายนกกินน้ำร่วมต้น เขาก็จะเชื่อว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่ช่วยกันทำมาหากิน คอยอยู่คู่กันคุ้มครองกัน ก็จะมีแอบแฝงอยู่ในลายผ้า
แล้วของที่นี่นี่คือทอกันที่ไหน
ทอในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
ตอนที่ไปให้ชาวบ้านทอแล้วเราเป็นคนมาประกอบเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ แม่เป็นคนเย็บเองแต่ถ้าลายเนี่ยเราเป็นคนคิด
อ๋อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอเชิญชวนทุกท่าน สวมใส่ผ้าลายอัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ ลายดอกประดู่ศรีอุตรดิตถ์ เพื่อแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ด้านการแต่งกาย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวอุตรดิตถ์ สร้างมูลค่า และเพิ่มรายได้ให้กลุ่มทอผ้า และชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านใดสนใจ สามารถสอบถามได้ที่ผู้ประกอบการ กลุ่มทอผ้า ลายอัตลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ